เอาละครับผมมาเจอกันอีกในครั้งในช่วงเวลาของข่าวสารนะครับผมกับ Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินรับอนันต์นะครับผมถามว่าข่าวสารพวกนี้เนี่ยมันเป็นการอัปเดตจากทั่วโลกนะครับผมถามว่ามีประโยชน์อะไรกับคนที่เล่นคริปโตนะจริงๆแล้วก็บางมุมมองอาจจะมีประโยชน์นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมุมมองไหนนะครับแต่ก็เป็นข่าวที่ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายฮะ ใส่เข้าไปในสมองบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆ หรือจะไม่รู้ก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะผมก็เปิดไปคูณสองนะครับผมในช่วงของข่าวเนี่ยมันจะมีช่วงของคริปโตอยู่ภายในนะครับผมบางครั้งอาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านได้นะครับผม ช่วงเวลานี้ผมอาจจะง่วงนอนเล็กน้อยนะครับผมแล้วเสียงผมก็อาจจะเบลอๆนะครับผมพูดผมจะพูดเบลอๆเรื่องอาจจะพันกันอย่างนี้นะผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม นักลงทุนทั่วโลกนะครับผม เอช บี ซี นะครับจ้างโรบี้วอลเชลนะครับผมให้คำแนะนำเรื่อง ด้านการเงินนะครับผมแน่นอนสุดเป็นกลยุทธ์ที่ถูกรับการผลักดันจากพิกอันนะครับผมคนที่ปล่อยกู้นะครับผมรายใหญ่นะฮะก็นั่นแหละครับผม เจ้าหนี้คือ พระเจ้าของเราครับ มองหาผู้จัดการใหม่นะครับผม Exclusive City นะครับผมมองหาผู้จัดการใหม่ในหน่วย Delta One Source Delta One Source ก็คือหน่วยงานหนึ่งที่มีคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับผมในการลงทุนสูงนะครับผมอยู่ภายในนะ Demon นะครับผม Demon Demon ดี อ่าติบอ่าทุนละ Demon นะครับผม ของ เจ พี Morgan นะครับเผชิญกับการโหวตที่ปรึกษานะครับผมผู้ถือหุ้นสลับรางวัลการรักษาเงินรางวัลนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าผู้ถือหุ้นนะครับผมก็จะเลือกนะครับผมหุ้นพิเศษมูลค่า ห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ที่เขารับเพื่อให้อยู่ต่อไปอีกห้าปีนะครับซึ่งขัดกับบริษัทที่ปรึกษานักลงทุนรายใหญ่สองแห่งนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมที่เขาต้องการที่ให้เจมี่ไดมอนด์นะครับผมประธานเจ้าหน้าที่อยู่นานขึ้นนะฮะ ผู้ถือหุ้นผู้ให้กู้รายใหญ่นะครับของอินเดียกำไร เอส บี ไอ นะครับผมไตรมาสสี่ พลาดนะครับผม สินเชื่อไม่ดีเพิ่มขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าพลาดกรรมการพลาดการทำกำไรนะครับผมไตรมาสสี่ไปนะครับ ผู้ค้าพร้อมสำหรับการแกว่งที่รุนแรงเมื่ออัตราเพิ่มขึ้นของของสต็อกนะครับผม ในหุ้นนะครับผมที่มีการ ผันเปลี่ยนพอสมควรนะครับยังไงก็ต้องระวังด้วยนิดนึงนะครับผมสวิตปล่อยสินทรัพย์ของ รัสเซียนะครับผมจากคลิปก่อนนะครับผมที่ผมไปดูนะ ตอนแรกเขายังไม่ปล่อยนะครับผมแต่ในพฤหัสที่ผ่านมานะครับผมก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมมีการปล่อยสินทรัพย์นะครับผมของตัวรัสเซียแล้วนะครับผมบางส่วนนะในส่วนที่ มอสโกบุกยูเครนน้อยลงนะผม เค พี เอ็ม จี นะเผชิญกับค่าปรับ สิบแปด ล้านนะครับสำหรับการประพฤติผิดกับผู้กำกับดูแลนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ ได้รับการตรวจสอบนะครับผมแล้วก็โดนค่าปรับไปนะครับผมในธนาคาร อี เอ็กซ์ ยู บี เอส นะผมแพ้แพ้อุทธรณ์เรื่องการขายข้อมูลให้ลูกค้าเยอรมันนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ศาลตัดสินนะครับผมทำผิดจารกรรมฐานจารกรรมข้อมูลนะครับผม ของเขาหนักกว่าเราอีกนะ พี เอส นะครับผมแห่งสำนักงานกลตแห่งสหรัฐนะครับผมมองเห็นการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกฎระเบียบ stablecoin นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการอันดีนะครับผมที่ถูกผลักดันกฎหมายเข้มข้นมากขึ้นนะครับกับ stablecoin นะครับผม ธนาคารแห่งประเทศนะครับของแคนาดากล่าวว่าอาการนั้นกระตุ้นเกินไปลดลง เจ็ดสิบห้า บี พี เอส นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดก็การถูกกระตุ้นมากเกินไปก็อาจจะมีปัญหาได้ในในเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงนะครับผม เงินเฟ้อพวกนี้มาทำให้เราเห็นอะไรภาพภาพรวมใหญ่ได้อยู่นะครับผมยังไงก็ตามก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม ในช่วงเวลานี้นะผมนมผงนะครับผมอุตสาหกรรมนมผงนะครับผมก็มีปัญหานะครับผมแล้วก็อาจจะมีเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่ถูกผลิตออกมานะครับผมก็ทั้งโรคระบาดนะผมหลายอย่างนะครับผมทั้งห่วงโซ่อุปทานที่การขนส่งหรืออะไรก็ตามนะก็ทำให้ พวกนมผงนะครับลดปริมาณลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตนะครับผมซึ่งอุตสาหกรรมพวกนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ยังต้องการการเคลื่อนย้ายสินค้านะครับผมอยู่นะครับผมแล้วก็แน่นอนที่สุดนะสิ่งหนึ่งก็คือการวิกฤตของการของอาหารเด็กนะผมยังเป็นวิกฤตที่ขาดแคลนอยู่ต่อเนื่องนะครับผมยังไงต้องมาดูนะว่าเขาสามารถที่จะจัดการวิกฤตนี้ได้ยังไงนะครับผมเพราะปัจจุบันนี้ยังยังเท่าที่อ่านนะครับผมยังไม่เห็น วิธีการจัดการที่สามารถจัดการได้โดยตรงนะครับผมซึ่งมันก็จะมีสูตรนะครับผมแบบสูตรสำหรับเด็กหัดเดินสูตรเด็กอ่อนสูตรอะไรก็ว่าไปเด็กอ่อนอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีนะไม่แน่ใจ มันทำให้เราคิดว่าวิกฤตพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิกฤตที่เรา อาจจะ มองข้ามไปบ้างนะครับผมแต่คิดว่าเป็นวิกฤตที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับผมมีมีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งความเข้มงวดของกฎระเบียบนะครับยุโรปนะครับผม มีความเข้มงวดบางส่วนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมกับระบบนะครับผมแล้วก็ เกี่ยวกับหลายๆส่วนนะที่เป็น supply ที่เกิดจากโควิดนะครับผมที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะ เพิ่มเติมนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็น ทูราบล็อกเชนหยุดนะครับวันนี้รู้กันอยู่แล้วนะตลาดคริปโตเด้งกลับนะครับผมก็ว่ากันไปแซมแบล็กแมนฟรีลนะครับผม ซี อี โอ ของ เอฟ ที เอ็กซ์ สรุปการซื้อหุ้นโรบินฮูดนะครับผม เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตามคำฟ้องของที่สำนักงานกรรมการนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่า มหาเศรษฐีรายนี้ยักยอกเงินมากกว่าหกร้อยล้านดอลลาร์นะครับสำหรับหุ้นของเขาในบริษัทแต่จะไม่ปล่อยให้หลุดมือหุ้นของโรบินฮูดนะครับพุ่งขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังต้องปรับตัวขึ้นอีกมากกว่าราคา ไอ พี โอ ลดลงนะครับผมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากขาดทุนในไตรมาสที่หนึ่งนะครับผม เยอรมันหยุดการซื้อ Twitter สำหรับตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดมันมีการตรวจสอบนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับราคาหุ้นแล้วก็มีเกี่ยวกับดัมมี่นะครับผมหรือเกี่ยวกับ สแปมสแปมนะว่าบอทนะว่าตกลงเนี่ยคนที่จะซื้อเนี่ยมีคำมั่นขนาดไหนนะครับผม ยูโรโพนะครับผมติดอันดับ Crypto Queen นะครับผมในรายการที่ต้องการตัวมากที่สุดนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดลูเจียแอกนาโตวานะ ซี อี โอ ชื่อดังของ OneCoin นะหัวหน้าโครงการพอนซี่คริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม ยูโรโพนะครับผมอิกนาโตวานะครับหายตัวไปในเดือนตุลานะครับสองพันสิบเจ็ดนะครับผมซึ่งหลักลงนักลงทุนไปพันล้านดอลลาร์พี่ชายของเธอในอดีตผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายควบคุมตัวไว้แต่ไม่มีใครพบอิกนาโตวานะครับเลยนะแต่เธอหายไปนะซึ่งเอาจริงนะผมคิดว่าเป็นไปได้ในไทยนี่แหละครับผมประเทศแม่งเป็นประเทศที่ซ่องสุมอาชญากรรมที่เยอะที่สุดในโลกนะครับ ทำไปเล่นไปครับพูดตลกตลกนี่แม่งเบิดอยู่จริงๆนะ ความโกลาหลของ Terra นะครับผมก็ว่ากันไปแล้วนะครับผมในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ลิเพียนะผมนักวิเคราะห์พูดถึงในตัวลิเพียเยอะขึ้นนะครับผมแสดงว่าเขาได้รับสปอนเซอร์พอสมควรนะครับผมแต่เราก็จะไปดูไปคร่าวๆนะแซมแบ็กแมนนะซื้อหุ้น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของโรบินฮูดการใช้จ่ายจูงใจนะครับผมประสิทธิภาพของประสิทธิภาพเป็นผลที่เกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวนะขอดูก่อน ภาษาอังกฤษคืออะไรวะ incentive spend นะครับผมอืม เวอร์ชันใหม่ของ Benco นะครับผม R ยู พี เอส นะครับ Anti พร้อมรางวัลการทำตลาดคริปโตน่าสนใจไว้ฮะ ภัยจาก Terra ที่ทำให้เกิดสภาที่ออกกฎหมาย stablecoin นะครับผมอันนี้ชัดเจนการเดิมพัน Bitcoin นะครับของเอลซัลวาดอร์ลดลงนะครับผมคริปโตมากกว่าหนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะครับหายไปในเวลาเพียงหกเดือนนะ Solidus Lab นะครับผมบริษัทตรวจสอบความเสี่ยงระดมทุน เจ็ดสิบห้า ล้านในการลงทุนซีรีส์ B ได้นะครับ Aurora เปิดตัวกองทุนพัฒนา เก้าสิบ ล้านนะครับผมเพื่อเพิ่ม DeFi บน Near Protocol นะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Near Protocol ในอนาคตน่าจะมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ Chainsmokers นะครับแบ่งปันค่าลิขสิทธิ์กับ NFT นะครับที่อุตสาหกรรมเพลงนะครับผมการป้องกันความเสี่ยงอาก้านะครับกล่าวว่าเป็นตัวละลายแม้จะเป็นข่าวลือระเบิดก็มาก็ตามนะครับผมซึ่ง Solvent Deposit Blow Up เนี่ยมันหมายความว่ามีโอกาสมีปัญหานะครับผมกับตัวอาก้าเหมือนกัน Terra Backer Galaxy Digital Gift นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะปัจจุบันนี้ Terra ก็น่าจะมีปัญหาในการที่จะ กลับมานะครับผมอัปเดตสภาพสภาพสภาพคล่องมันค่อนข้างแย่มากนะครับผม Bitcoin มีอัตราการแนวโน้มที่ร่วงลงนะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่ Bitcoin นะครับผม Avalanche ก็ร่วงนะครับ Tron ก็มีการลงไปเล็กน้อยนะครับผมยังไงก็เรามาระวังกันนิดนึงนะครับผมในตลาดช่วงนี้นะ อ่าฮะ สวัสดีก็ลิชแบรนด์ใหญ่ NFT เรื่องนี้อ่า Etherscan Multichain Quest อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราได้ดูกันนะฮะซึ่ง ก็เป็นข่าว ของตัว Etherscan นะครับผมยังไงก็ระวังระวังนิดนึงนะครับมันโดนแฮ็กนะผมเราไม่แน่ใจว่า อ่าอีเมลโดนแฮ็กด้วยเปล่านะครับผม อืม แนะนำกลุ่มในมุมมองที่ดี Coinbase เปิดตัว NFT อันนี้บอกไปรู้ไปแล้วนะครับผมแนะนำกลุ่ม Optimist นะครับผม AirDrop ที่เปิดเกิดขึ้นร่วมกับ Alien นะครับผมกำลังสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับ Ethereum น่าสนใจ Basic Instagram นะครับผม Discord ถูกแฮ็กนะครับผมก็เรื่องปกตินะฮะอันนี้บอกไปแล้วนะฮะอันนี้ถือเป็นข่าวที่เก่ามากนะครับผมมันรวบรวมข่าวไม่เก่าที่หายเลยนี่ว่าไว้แต่ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับผมผมก็รู้สึกโอเคนะครับผม อย่างน้อยก็มาฟังเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารกันบ้างนะครับผมซึ่งเป็นข่าวที่เก่ามากที่ผมบอกไปแล้วนะฮะเล่าไปหมดแล้วนะฮะ ส่วนนี้เป็นเอกสารที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัวบอทสแปมนะครับผมที่ อีลอน มัสก์จะจะจะกำจัดทิ้งนะครับผมเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้ข้อตกลงใหญ่ดังกล่าวพังทลายนะครับผม ก็ต้องมองนะครับผมว่าส่วนจะสามารถทำได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้อีลอน มัสก์ยังหยุดการเข้าซื้อนะครับผมซึ่งผมก็ยังมองอยู่ว่าปัญหาพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับไม่เร็วเร็ววันนี้แหละ เงินสำรองบิทคอยน์มากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ยังคงไม่ถูกนับโดย Luna Foundation Guard นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะ Luna Foundation Guard นะครับผมสะสม Bitcoin มากกว่า สองพัน ล้านนะครับดอลลาร์จะให้เงินกู้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเป็น Bitcoin นะครับจำนวนเงินที่เหลือซึ่งมากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านยังไม่ถูก นับโดย แอล เอ็ม จี นะครับผมซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรนะที่จะตั้งขึ้นนะครับผมได้สะสมไปทั้งหมด เจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยสามสิบหก นะครับผม เพื่อเป็นทุนสำรองนะครับผมอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับ ยู เอส ที ของ Algorithm นะครับผมของ Terra แม้ว่า แอล เอ็ม จี นะครับผมจะได้รับ Bitcoin เหล่านั้นเพื่อช่วย ยู เอส ที นะแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะ ยู เอส ที มีค่าหนึ่งดอลตลอดเวลาที่เป็น stable coin ได้สูญเสียมูลค่าเกือบทั้งหมดของมันไปมูลค่าปัจจุบันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งปัจจุบันนี้ บวกลบน่าจะลดลงเล็กน้อยนะครับผม ในท้ายที่สุดเงินสำรอง Bitcoin นะครับผมของ แอล จี ก็ล้มเหลวนะครับในการตรึง ยู เอส ที เทียบกับดอลลาร์นะครับจากปริมาณ Bitcoin ทั้งหมด แอล จี เพิ่งให้กู้ จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ใน Bitcoin นะแก่บริษัทค้าขายนะครับผมแล้วก็ เคาน์เตอร์และผู้ดูแลสภาพคล่องนะเพื่อช่วยปกป้อง ยู เอส ที พิกนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผม แอล จี ยังคงมี Bitcoin มูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านนะครับผมในเงินสำรองจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม องค์กรยังไม่ได้รายละเอียดดังกล่าวเกี่ยวกับกองทุนดังกล่าวนะครับผมดูข้อเสนอแผนฟื้นฟูนะครับอันนี้เคยบอกเล่าไว้แล้วนะครับผม ยู เอส ดี เอ็กซ์ ของ Gava Network นะครับร่วงลง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกห้า เหรียญนะครับผมสหรัฐถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีเสถียรภาพนะครับผมซึ่งแน่นอนนะว่าบางเหรียญที่มีเสถียรภาพนะครับร่วงขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะต้องดูแล้วว่าสุดท้ายเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะครับผมพายุเทอร่าทำให้ อ่าที่บอกนะครับผมงานรัฐสภาที่เกิดขึ้นนะครับผมที่จะออกกฎหมายเกี่ยวกับ ตัว stablecoin นะครับผม อันนี้ไม่มีอะไร เปิดตัวเลสมินอ๋อเดี๋ยวนะ interface mint ที่มินได้ครั้งเดียว ไม่มีอะไรผ่านไป สัญญาล้มเหลวของคริปโต การเริ่มต้นขัดขวางที่ใหญ่ที่สุดอันนี้ไม่มีอะไรมาก ตัวอย่างข่าวที่เกิดขึ้น Terra ที่มีปัญหามีคนที่สูญเสียการทำชีวิต โปรโตคอล Beanstalk ที่โดนไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านอ่าเอสอ่าไม่ใช่ Axie Infinity หกร้อยยี่สิบห้า ล้าน โปรเจกต์ NFT ที่เรียกเก็บเงินหลายๆโปรเจกต์ที่โดนไปนะครับผมก็ว่ากันไปคริปโตที่ล้มเหลวนะครับผมก็เป็นอะไรที่ทำให้เกิดเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งเนี่ย รูปแบบนะครับผมอาจจะไม่ได้สะท้อนนะครับผมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ของปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งซีซีก็เคยพูดนะครับผมว่า นักพัฒนาควรจะต้องเป็นกายภาพมากขึ้นนะ physical มากขึ้นนะครับผม อืมตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงเวลาของ คริปโต ดอท คอม นะครับผมอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ยากลำบากก็กำลังจะเข้ามาแล้วก็จะผ่านไปนะครับผมอาจจะไม่ใช่เร็วขนาดนั้นนะซึ่งแน่นอนสุดก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม อินสตาแกรมนะครับเปิดตัว NFT ในสัปดาห์นี้แสดงให้เห็นถึงการยอมรับเทคโนโลยีต่อเนื่องนะครับผมนั่นคือผู้ใช้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านคนสามารถใช้ NFT ได้เร็วๆนี้นะครับผมซึ่งหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่าถ้าเขาเข้าถึงได้ปุ๊บโอกาสในการทำกำไรได้ยิ่งอาจจะเยอะขึ้นนะครับผม Terra Blockchain หยุดชะงักเป็นครั้งที่สองนะครับผม Banana กำลังสร้าง NFT ที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อการกุศลนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อ่า New version Benko โอ้เนี่ยดูเหมือนกันนะเนี่ย NFT ของ Banana นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าน่าจะโดนประมูลไปราคาที่ค่อนข้างสูงครับผมสัก รู้สึกจะ สามแสน หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาไปดูเพิ่มนะครับผมแต่คิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ มาดอนน่าทำก็ ไม่คิดว่าจะธรรมดานะดรดูนะกำลังสร้าง stablecoin นะครับผมนักวิทยาศาสตร์ชื่อ โนเรียโรบินีนะครับผมเป็นที่รู้จักในชื่อดรดูนะจากการคาดการณ์ที่แม่นยำอย่างน่าเศร้า สำหรับทำงานเกี่ยวกับการที่มีเหรียญที่มี เสถียรภาพซึ่งยืดหยุ่นเพื่อเผชิญหน้ากับอัตราเงินเฟ้อนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมเราก็ต้องมาดูต่อไปว่าดรดูทำอะไรจริงบ้างครับคริปโตปรับภาษีในเยอรมันนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีนะผมเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อ บี ที ซี หรือ Ethereum นะครับผมในปีหนึ่งนะผมและถือครองไว้นะเขาไม่ต้องเสียภาษีนะผมโอ้ยเยี่ยมจิบหายเลย ราคาดิจิตอลใหญ่นะครับผมที่สุดของบราซิลตัวการซื้อขายคริปโตนะดูแบงค์นะครับผมหรือคนที่ลงทุนก็คือป๋าเรานะครับวอร์เรน บัฟเฟตนะครับผมที่มีการผลักดันนะครับผมในดูแบงค์เข้าไปเนี่ยสามารถซื้อขาย Bitcoin Ethereum ได้ก่อนนะครับผมอันอื่นในอนาคตอาจจะตามมานะในหน้ารอนะครับผมเสนอการประกัน Cryptocurrency นะครับผมซึ่งได้รับอนุมัตินะครับผมเป็น superscript นะบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบแห่งนะครับได้พัฒนาครอบคลุมสำหรับธุรกิจคริปโตนะครับผมก็ต้องมาดูต่อไปว่าเขาสามารถที่จะผลักดันตัวเองได้ขนาดไหนนะครับผม หน่วยงานกำกับดูแลคริปโตนะครับผมระดับโลกกำลังดำเนินการประธาน ระดับผู้กำกับดูแลตลาดระดับโลกนะครับผมกล่าวว่าหน่วยงานประเทศที่คริปโตกำลังทำงานอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดการทุกหน่วยงานนะครับผมพยายามทำงานอย่างแข่งขันนะครับผม คลังของ Compound ได้รับจัดอันดับเครดิตนะครับซึ่ง เอส แอนด์ พี จัดอันดับได้ห่วยมากนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Compound มันแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดนะเออ เอส แอนด์ พี มันเคยจัดอันดับห่วยแตกเทสลาไว้นะเทสลาปัจจุบันนี้ก็เป็น ระดับโลกนะครับผมแม่งเชื่อถืออะไรไม่ได้หรอกจริงตลาดคริปโตนะลงลดลงอย่างมากนะครับผมใน สิบหกเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผ่านมานะ เอ็ม เค อาร์ นะผมเพิ่มขึ้นท่ามกลางความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นนะ ดัน stablecoin เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่า มันเป็น คู่แข่งนะครับผม ของ ยู เอส ที และ Tether นะครับผมหรือ ยู เอส ดี ที นะครับผม ปัจจุบันนี้ Super Charger นะที่เกิดขึ้นนะครับผมก็น่าสนใจนะครับในส่วนของ คริปโต ดอท คอม นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูได้มันมีแอปนะครับบนบันเนอร์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่มีเออเนี่ยสนใจ NFT Spotlight ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อโรคหัวใจบีบคั้นนักวาดภาพประกอบชาวสโลวาเนียนะครับผมซึ่งแน่นอนเขาล้มเลิกกันเป็นนักบาสเกตบอลนะครับแล้วก็มาผันตัวมาเป็น นักวาดภาพแทนนะครับผมก็ถือดีนะผมว่าโอเคนะครับนักลงทุนกล่าวว่า Diamond Hand ครับพวกเขาเต็มใจที่ถือครองสินทรัพย์นะครับในราคาต่ำลงอย่างมากคำนี้ต้นกำเนิดมาจาก Wall Street Bet นะครับผมและข้ามไปยังตลาดคริปโตนักลงทุนกล่าวว่าฮะขาดทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาฉันมี <laughs> บางทีการถือครองยาวๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมยังก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ อ่าฮะโอเคอันนี้น่าสนใจ เอ่อทำไมคนชอบใช้จ่ายคริปโตนี่ก็ชัดชัดเจนนะผมว่ามันสามารถใช้จ่ายได้ในบางพื้นที่นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับผมก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะ Lost Relic นะครับผม ก็เป็นเกมสวมบทบาทนะสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในส่วน Lost Relic นะครับผมอันนี้พูดคร่าวๆเฉยนะไม่ได้เป็นการเชิญชวนนะครับ NFT Street นะครับผม Sad Street นะครับเส้นทางความตึงเครียดของ NFT นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการเปิดตัวหลายๆอย่างนะอย่างอสุกินะครับที่เปิดเผยความรักภูของตัวเองนะ <laughs> รายการแล้วชิบหายแม่งเปิดปุ๊บแม่งร่วงนะครับผมชิปเลยนะเกมนะผมเพิ่ม Sweep Data เข้าไปนะซึ่งสามารถขุดวิเคราะห์ อสุจิ NFT ขึ้นมาได้นะครับ Genie นะเปิดตัวประเมิน Upshot NFT นะครับผม Instagram เริ่มทดสอบแล้วนะครับผมแต่เริ่มทดสอบในอเมริกานะเรายังใช้ไม่ได้นะครับวิตลิปุตลินนะครับผมเขียนบทความเกี่ยวกับ Decentralized Society นะครับผมซอบานะครับผมใน NFT สัปดาห์นี้ซึ่งอันนี้ผมสนใจมากนะเดี๋ยวมามาอ่านให้ฟังนะครับผม Doodle ทำ Adopt เอ่อ Duplicator นะครับผม Chain Luna นะครับผมเปิดตัวในสัปดาห์หน้านะอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม Hyperloot นะครับเปิดตัว Hyperloot Card นะเกมไพ่กระจายหน้าซึ่งผมกำลังมองอยู่ว่าเราคงจะได้เล่นในไม่ช้าแล้ว <laughs> ลีนัวนะครับเปิดเป็นโครงการขยายนอนดาวนะครับปันบนที่สามเปิดตัวในโปรโตคอลแล้วนะครับผมซึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะ Funeral นะครับอัปเกรดโครงการใหม่นะเริ่มสร้างเหรียญ Rune Warrior ที่ถูกลืมนะฮะก็ว่ากันไปนะครับผม เอ่อพ่อมดและ rune ที่ถูกลืมอันนี้แหละฮะที่บอกนะครับผม เอ็น เอฟ ที อาร์ นะครับอ่า Lobness นะครับเปิดตัวโครงการ Desktop Status นะครับอ่า Start Status System นะครับผม Autograph นะครับผมขายต่อในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อี นะครับผมอ่า NFT Gaming นะครับ Bitworld อัปเดตเอกสาร White Paper นะครับ Roblox กำลังสำรวจรวมอ่ารวบรวมรายการดิจิตอลไว้ใน NFT นะซึ่งอันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามันมามันดังแน่ๆนะครับผม เอ็กซ์ ซี นะครับ Origin นะครับเปิดให้ดาวน์โหลดบน iOS อ่า Android แล้วนะครับผม โคปาโทปานะครับ Ethereum นะครับผมเผยแพร่ ในสัปดาห์นี้นะครับ Music NFT ที่เปิดขึ้นนะครับผมซาวเปิดตัว Late Edition นะครับผม Crypto War Sale นะครับผมก็เริ่มจะมีการรวบรวมพัสดุกับเครื่องแต่งกายเพิ่มขึ้น Auto Site มีการ test สาธิตนะครับผมให้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วน DeFi NFT ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมมีมูลค่าซื้อขายใกล้เคียงหนึ่งล้านล้านนะครับผมแล้วก็มีผู้ถือ F นะครับลงคะแนนใน F ดาวนะครับผม อ่าฮะประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมในส่วนอื่นนะครับผมให้ฟังนะครับผมซึ่งผมคิดว่าในส่วนที่น่าสนใจในส่วนอื่นเนี่ยก็อาจจะทำให้ทุกๆท่านนะครับผม รู้สึกโอเคกับมันมากขึ้นนะครับผมและแน่นอนที่สุดเรามีโอกาสในการเติบโตของแต่ละท่านมากขึ้นไปอีกนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่ ผมว่าดีนะ Hyperloot Card แล้วมันคืออะไรฟะ อืมฮึ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง Hyperloot Card กันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไอ้นี่มา แป๊บหนึ่ง ช่วงนี้แม่งเสียที่หายเลยเข้าบล็อกอะไรแม่งก็ระวังหมดนะฮะอันเนี้ยผมสนใจมากนะฮะ มันจะพังอาจฮะ พังอาจโฮ DApp นะครับผมมีอะไรบ้างเพิ่มเติมโครงการ DeFi ยอดนิยมที่เกิดขึ้นโครงการแลกเปลี่ยนยอดนิยมที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรฮะเท่าที่เห็นนะครับผม Lido นะฮะ R A R V นะครับผม Solana นะครับผม Biswap นะครับผมแล้วก็ Top Exchange ที่เกิดขึ้นนะ SunSwap นี่ Top Exchange ได้ไงวะกูไม่เข้าใจ แต่สำหรับใครที่ชอบก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับผมไม่ว่ากันนะฮะ Deep Insight นะครับผมซึ่งอันนี้เป็น สัปดาห์ Research นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับเป็น Hell Week สัปดาห์นรกนะครับผมตั้งแต่ ยู เอส ที ร่วงไปนะครับผมนี่ก็ไม่มีอะไรมาก ยู เอส ดี ที ก็อาจจะมีการไต่พลิกนิดนึงนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมแต่ยังไม่ได้ร่วงลงเละเทะนะครับผม บี ที ซี อาจจะมีโอกาสร่วงลง NFT Insight ที่เกิดขึ้นนะ Azuki Debate นะครับ Atom Car Club นะครับ Run นะครับผมซึ่งอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับผม อ่า Insight Talk ตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรมากที่จะพูดถึงอ่าตารางนะครับผม Doodle นะครับผม Sandbox นะครับแดงเถือกราวกับนรกภูมิที่สิบแปดนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับผม พี พี Pro อืมข่าวตรงส่วนนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันร่วงนะฮะร่วงเละเทะนะครับร่วงแบบนรกเรียกพี่นะครับผม Netflix ก็จะมีการอืมปัญหาของ Netflix ที่เกิดขึ้นเหรอ แต่ผมว่า Netflix มันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าช่วงเวลานี้มันมีการแข่งขันที่สูงนะครับผมของแต่ละเจ้านะ Where do you we go from วันนี้น่าสนใจฮะ คุณจะไปที่ไหนนะครับผมในทิศทางของคุณนะซึ่งผมว่าเดี๋ยวพูดเลยก็ได้มั้ง เราจะไปจากที่นี่ที่ไหนนะครับผมพูดถึงชิ้นส่วนที่พังทลายนะครับผมเป็นสัปดาห์ที่ยากนะเป็นจุดจบของใครหลายคนนะครับซึ่งผมมองตรงนะว่า เราว่าระวังตัวเองนิดนึงนะครับผมเป็นห่วงนะเราจะไปจากนี่ยังไงนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในสัปดาห์เดียวนะ หนังสือคริปโตที่ถูกเขียนทุ่มเทในสัปดาห์นี้นักวิจัยวิเคราะห์เทอร่านั้นเอกสารวิชาการนะครับที่เกิดขึ้นนี่คือ โครงการคริปโตนะครับผมที่ เป็นโครงการที่เรียกว่า This is Frontier นะครับผมแต่มันอ่านว่าเป็นพรมนะฮะ ก่อนการล่มสลายนะครับผมบล็อกเชนอันดับหนึ่ง top ห้าของโลกนะครับผมเนื่องจาก Luna Foundation การปกป้อง ดี พี นะครับผม ยู เอส ที ได้ถูกพูดว่าจะถูกถอนเงินสำรองนะครับหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องนะครับผมระบบนี้ทั้งหมดถูกจำกัดนะครับผมไม่เช่นนั้นนะครับเราจะได้เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับผมทุนหลายแสนล้านนะครับผมที่เกิดขึ้นนะระบบนิเวศ ยู เอส ดี ที นะครับผมเป็นสัญญาณของ ดี พี นะครับเล็กๆนะครับผมแม้จะดูเหมือนว่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมก็ตามนะครับผม แน่นอนว่า Watcher Guru นะครับก็ได้พูดถึงนะผมในส่วนของ Luna นะก็มีการทำกำไรที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ถูกเสนอราคาที่ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะครับผมความล้มเหลวของ Terra นะครับทำให้ผลและสมบูรณ์แบบแก่ผู้กำหนดนโยบายนะครับผมก็คือชัดเจนนะว่าถ้าคนที่กำหนดนโยบายเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ work นะครับชิปความชิบหายก็จะมาถึงตัวเหรียญได้นะครับผม ก็ทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นนะครับผมในส่วนของหัวหน้ากระทรวงการคลังนะครับผมแล้วก็พยายามพูดคุยนะครับผมเพิ่มเติมนะในส่วนของการที่จะมาคงสถานะของความมั่นยำของ stablecoin ไว้มากขึ้นนะครับผม อะไรต่อไปล่ะที่เกิดขึ้นคริปโตที่มีความยืดหยุ่นสิ่งที่ไม่ฆ่าเราทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดว่า เราต้องมาดูนะว่าสถานะปัจจุบันนะครับผมที่เกิดขึ้นน่ะเขาพยายามทำมันอย่างเต็มร้อยหรือเปล่านะครับผมและอาจจะ มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยอย่างที่เราคาดหวังไว้นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับผมก็คือเราต้องไม่ประมาทนะครับเพราะในการลงทุนนะ สัปนี้ใน Live Art มีอะไรบ้าง มีกิจกรรมนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะนะสำหรับใครที่ชื่นชอบศิลปะนะครับผมก็มาดูกันได้นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดใน Live Art ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับผมคือ ไปดูศิลปะอย่างเดียวก็ได้นะครับผมทำให้เรารู้ถึงศิลปะที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อนะเว้ยผมบอกเลยนะ มาอันสุดท้ายนะครับผม The Block นะครับผม แน่นอนที่สุดนะตอนนี้ก็ หายนะของ ยู เอส ที นะผมซึ่งเราก็ดูว่าเขาจะสามารถที่จะ แก้ไขได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามทำเท่าที่ทำได้แล้วนะผมแต่ผมคิดว่าจากข่าวนะครับผมที่มีการฟ้องร้องกันในสิงคโปร์นะก็อาจจะโดนเหมือนกันนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะอย่างไรก็ตามนะครับ ยู เอส ที นะผมเริ่มลงอีกครั้งนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้นะก็จะมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาดูคอนก็ พูดนะครับผมว่าเขาพบแผนกู้ภัยแล้วนะผมแต่ แน่นอนนะว่าการที่เพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ เท่าของ Luna มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ ยู เอส ที ก็ไม่ได้ฟื้นนะฮะแล้วก็เงินสำรองที่ หนึ่งจุดสอง ล้านพัน อ่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ยังไม่ถูกเอามาใช้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่ากังวลนะ แซมแบ็กแมนซื้อหุ้นโรบินฮูดนะครับผม เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งไม่แน่นะ เอฟ ที เอ็กซ์ อาจจะ ควบรวมโรบินฮูดได้ในไม่ช้านะครับผมต้องมาดูกันต่อไป อ่าฮะสองเท่าเป็น อ่าแต่เป็นนะ มาคัสเปิดตัวการเริ่มต้นใหม่นะครับผมที่เน้น Bitcoin สนับสนุนนะครับผมโดยอ่า Arrow อ่า เอ สิบหก แซด นะครับผมกับ Paradigm นะครับผมอ่า Chainalysis นะครับเพิ่มมูลค่าเป็นสองเท่าเป็น แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์นะครับ Coinbase ขาดทุนสะสมสุทธินะครับผม สี่ร้อยสามสิบ ล้านนะ KuCoin มีมูลค่าถึง สิบ พันล้านดอลลาร์นะครับผม นูรีโรบิน่าโรบินี่นะครับได้ประกาศแผนการสร้างทางเลือกใหม่ในรูปแบบ Tokenize นะครับผมดอลลาร์อีลอนมัสนะครับกล่าวว่าข้อตกลง Twitter ของเขาถูกระงับนะครับผม อันนี้ต้องมาดูต่อไปว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะสำหรับผมผมยังมองว่าเป็นไปได้ที่ถูกระงับนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ติดตามนะผมพรุ่งนี้จะมี ContributionDAO นะครับผม Meet Up นะซึ่งผมก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับผมแล้วก็มาไลฟ์ให้ทุกท่านดูนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ